อีอ๊อฟอีอ๊อฟ
เขาลือว่าบ่อนี้ปลาชะโดเยอะ
หมอปลาอันนี้อะไรเนี่ย
เอาเหี้ยเฮ้ยกลับแล้ว เฮ้ยกลับแล้ว191 191ตำรวจป่ะรถ โดนได้เอากัน1911โอ้ยผมจ้างผมไม่ได้ครับผมโกบอยครับ
ลูกพ่อ
ครับผมโกบอย
ลูก
ครับผม โกบอยผมแล้วโกบอยครับ คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่า18ให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกทุกข์ได้ยากได้ลู่เท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่าวันนี้เราเหมาบ่อปลาไว้1,100 1,100ไม่รู้ว่า 1,000 บาทไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่ามันเป็นบ่อปลาชะโดนะฮะ <laughs> บ่อปลาชะโดนะฮะไม่วันนี้นะฮะเรา ซื้อบ่อไว้บ่อหนึ่งมันปลามีปลาชะโดเยอะมากแล้ววันนี้เรานัดกับโกบอยกับเจ๊อุ๊บไว้ด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่แล้ว
แล้วเราไปดูกันว่าวันนี้เราเอาเนี่ยไอ้เราคนนี้ มาจับปลาแต่เรานัดโกบอยด้วยบ่อปลาชะโดนะฮะ
อะไรหายนะอะไรหาย
เขาไม่บอกรหัสกันหรอครับ
อ๋อชิปไม่หาย
ไม่รู้รหัส
รหัสไม่รู้
บอกแฮกเกอร์ผมไม่รู้อะไร
โก
บอกแฮกเกอร์
โก เอาพาเมียน้อยไปไหน พาเมียน้อยไปไหน
อย่าใช้คำว่าเมียน้อยเขาเรียกเซเลบ
เซเลบชื่อดังค่ะ
นี่เจ้าที่ใช่ไหมนี่เจ้าที่ใช่ไหม
ไม่ใช่เจ้าถิ่นแม่อุ๊บลงโอ้
โหคาถาอัญเชิญ
โทษทีนะทุกคนจะถามว่าเอ๊ะแม่อุ๊บเอาไปไว้ไหนแม่อุ๊บถามจริงเอาไปแท็บไว้ที่ไหน
เอาไว้ข้างหลังครับ
แม่อุ๊บบอกว่าแม่อุ๊บ
ไว้หลังรู
ถ้า แม่อุ๊บสอนไอ้เหี้ยนี่แท็บหน่อยดิ ทำไม แท็บไม่ได้
มีคนคอมเมนต์ว่ามีไลฟ์สดมีคอมเมนต์ว่ามันใช่กิจของสงฆ์มันใช่กิจของสงฆ์เหรอเนี่ย
กิจของสงฆ์
ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวพวกคุณมาทุดงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ โทษทีในไลฟ์สดช่องหมอปลาถามว่าแม่อุ๊บมีวิธีแท็บยังไงแล้วทำไมนี่แท็บไม่ได้
หัวนมโผล่หัวนมโผล่ โอ้ยสาหร่ายเมียบเลย
ยืนอย่างนี้
มึงสองตัวเนี่ยทำให้กูโดนด่า แม่อุ๊บ
ฟัง
แม่อุ๊บแท็บได้แต่ขนแท็บเลยนะแม่อุ๊บนะ
ยังไม่ได้
โอ้โหตายแล้ว อีอ๊อฟอีอ๊อฟ อีเหี้ย โนโบสกะมึงลากแมวกูไปลากไปลากไปลากไป ลากไป ลากไปนั่นแหละ นั่นแหละลากไป เอา โอ้ยโอ้ย แม่งให้มาจับปลาชะโดจะมาเดินแบบอยู่ได้ไปลงน้ำ
นี่คุณใส่ชุดมาจับปลาหรือชุดไปหาเห็ดวะพี่
แท็บมาดีอยู่แล้วแต่หมอยเอาออกบ้างแม่ หมอยอย่างหึ่มเลยแม่อุ๊บกู
ไม่ทันทา
ไอ้หนุ่มโมสก้าไป
ไประวังระวัง
เดี๋ยวโมสก้าไป
เราช่วย เจ๊เดี๋ยวไปนี่เจ๊เดี๋ยวไปเจ๊ไป
เต็มดีนะกูบอกให้นะกูจะไม่มาอีเนี่ยโทรตามแต่เช้า โอ้ย ของหมออีเหี้ย
ตามพี่เหรอ
วิ่งยังไงวะทำไม่เป็น ไป
โอ้ยขอโทษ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 
ไปไปเก็บไว้เก็บไว้
ไอ้กูกูไอ้กู
เก็บ
ขอ น้องขึ้นให้เปลืองน้ำผาด ไม่มีข้ามคานถึงแม้เศร้า
โก
ศพไม่มีข้ามคาน
โก มา
เอาอย่าข้ามเหรอ
บอกผมว่า อโก
ครับ
เขาลือว่าบ่อนี้ปลาชะโดเยอะ
หมอปลาอันนี้อะไรเนี่ย
เอาเหี้ย
อันนี้อะไรเนี่ย ไปดูเขาดิ
กลับแล้วให้กลับแล้ว เฮ้ยกลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ เฮ้ย
เอก เอก
เฮ้ยกลับแล้ว
เร็วเร็ว
เฮ้ยกูกลับแล้ว มา ไอ้ที่ไม่ใช่คนบ้านเราไอ้จัน
เร็ว
ใช่ โก
ครับ
เขาบอกว่าปลาชะโดเยอะแล้วก็มาจับปลาชะโดทั้งบ่อได้ปลาชะโดตัวเดียว แต่ได้ปลาช่อนเยอะนะ
แต่ปลาเยอะมากนะบ่อธรรมชาติเนี่ย สวยมาก
นี่คุณมาจากกรุงเทพ
ไอ้นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
อะไร
มาหาพ่อแล้วลูก
พ่อ
เอามาพ่อ
กูเป็นพ่อไปแล้ว
มาพ่อมาพ่อมาพ่อ
พ่อแม่
ฮะ
ดูไอ้โปหิน
ฮะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้เอาชิเอาชิเอาชิ
คืออะไร
วาย
วาย
วายไม่มึงอะวายว
ายวาย
อะไร
วายอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวคุณช่องอะไรช่องอะไรก่อน
แต่ไม่ต้องไปหาหรอกหาก็หาไม่เจอเพราะเองไม่ได้เปิด
ต้องเปิดให้มาสักช่อง
ใช่ใช่
อยู่เฉยๆนิ่งๆ
โอเค
ลูกพ่อ
เอาอา
ไปอาบน้ำไปลูกพ่อ มาล้างตัวเร็ว นอนเดี๋ยวพ่อล้างตัวให้ลูก
อ๋อ เออจำได้เออดูอ่านเฮ้ยมาเอายายเฮ้ยเห็นอะไรเดี๋ยว
มรสุม ที่หาดสีทองขึ้นไปเร็ว
เอ๊ะจับได้
หมอละทุมหมอละทุมที่ห้า งงมากอะไร โอ้ยดูโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยจับปลาสองมือ
โอ้
บ้าไม่ได้
เฮ้ยจับปลาสองมือ เฮ้ยบอย โอ้โห
กูขึ้นแล้วกูไม่เอาแล้วกูได้แล้วตัว
โอ้ยขอดูเฮ้ยไม่ไหวหัวตายแน่เฮ้ยเมียกูไอ้ เมียก็ได้ดู ไอ้เมียกูนมใครผัวใครเมียมาไม่ช่วยกู มันดูละ โอ้ท่านพ่อ
ไอ้พ่อมึง
โกบอยโกบอย
เฮ้ยเยี่ยม
โกบอยช่วยผมด้วย
นี่มันเหมือนเลยแหละ
โกบอยผมจ้างผมไม่ได้ครับ
ลูกพ่อ ลูก
โกบอยครับ
ลูกพ่อ
โอ้ยอนาคตชาติ
โอ้ลูก
โอ้ย
ลูกพ่อ
โอ้ยเยี่ยระบบ
เอาปากขึ้นไป
ไอ้เร็ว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 ไปเร็ว
พอเฮ้ยมึงไอ้เหี้ย
ตู ไปไล่แม่ยันกู
ไอ้ฉันกูห้ามกิน
กูเอกกูไอ้
เราไปดูนะครับว่าได้ปลาเยอะหรือเปล่านะฮะอุ้ยหนามเยอะ
จะไปแล้ว
หนามเยอะมาก
เร็วลูกพ่อเร็ว
พ่อช่วยผมด้วยพ่อ
มาลูกพ่อ
ฮัลโหล191 1 1 1 9 1 บอก1 9 1 9 1 1 9 1 1 9ตำรวจป่ะ
รถได้เอากัน
1911 อ๋อเ
เร็วขึ้นวันนี้นะเขาล่ำลือกันว่าบ่อนี้มีปลาชะโดเยอะ ไอสัตว์วิทย์ทั้งบ่อได้มาตัวเดียวชะโด
แล้วปลาช่อน
ได้แต่ปลาดุก
ไอ้นี่ปลาช่อนเนี่ยปะ
ปลาช่อน
ทำไมตัวใหญ่อย่างงี้วะ
ความสมบูรณ์พี่
ธรรมชาติธรรมชาติ
นี่ครับมาดูว่ามาดูว่าเราได้ปลาเยอะกันหรือเปล่านะฮะนี่ถือได้เยอะนะฮะ ดูปลาถือว่าได้เยอะเลย คุ้ม ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วย ช่องคุณไว้ครับ
ครับแล้วก็ช่องหมอปลาด้วยครับผมฝากกันด้วยนะ
วันนี้
มึงช่องอะไรดียูทูบเบอร์เนี่ย
อันนี้คุณยูทูบเบอร์ช่องไหนคุณอยู่ช่องไหน
เฮ้ ฮัลโหลอ่ะ
ช่องอะไรของช่องอะไรคุณ
ช่องอะไร
วัด channel
เฮ้ยป้า
เดี๋ยวคุณช่องอะไรช่องอะไรก่อน
เอกคุง channel
เอก channel